ปีที่แล้วดอกรักก็ได้มาพูดครั้งหนึ่งแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็จะเป็นวิกฤตวิกฤตแล้วเปลี่ยนเป็นโอกาสที่ให้ดอกรัก ได้มาพูดในปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นปีต่อๆไปตราบใดที่ยังมีสยามนิวต้าวันนี้ดอกรักก็ขอโปรยยิ้มด้วยความสุขที่ได้อยู่กับสยามนิวต้าจริงๆค่ะ ดอกรักก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้ดอกรักนะคะก็คืออ่าคุณกนกพรวรหารหรือเจ๊เล็กจากจังหวัดสกลนครถึงแม้ว่าดอกรักไม่ได้ร่วมงานกับคุณกนกพรก็ตาม แต่ดอกรักก็ไม่เคยลืมที่ได้แนะนำให้ดอกรักได้มารู้จักสยามนิวต้านะคะ ดอกรักได้มา รู้จักสยามนิวต้าก็เพราะดอกรักมีปัญหาสุขภาพค่ะ เป็น ผิวพรรณดอกรักมาจากผิวพรรณผิวพรรณที่ไม่ผ่องใส ไม่เปล่งปลั่ง ไม่สวยงาม คือ ดอกรักมีปมด้อยก็ตรงที่แม่ ดอกรักมีอายุมากเกือบจะห้าสิบแล้วมั้งคะที่ ตั้งตั้งท้องดอกรักมาดอกรักคลอดคลอดจากแม่มาคือตั้งแต่เล็กๆมาแล้วที่ดอกรักจำความได้มาดอกรักรู้ตัวเลยว่าดอกรักทรมานด้วยการ เจ็บแสบเจ็บแสบที่ผิว หน้าหนาวตอนนี้ดอกรักจะรู้สึกมากเลยก็คือ มันจะแสบคัน แล้วก็ มีเลือด เลือดออกตามผิวหนังแล้วก็จะเป็นสะเก็ด สะเก็ดเป็นขุยขุยผงผงถึงแม้ว่าดอกรักจะจะเข้าสู่วัยรุ่น แล้วก็สู่วัยกลางคนนะ ปัจจุบันน่ะดอกรักก็เจอแต่ผิวอย่างนี้มาตลอด ก็คือไม่สามารถที่จะไปแบบว่า คือไปโชว์ผิวอะไรกับใครที่ไหนได้นะแบบว่าเออเวลานี้ปันจะใส่เสื้อแขนสั้นแขน อ่า กดตรงแขนอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันอายเขาอะเนาะแบบว่าเขาจะดูแบบว่าเราอะไรไม่ดูแลผิวอะไรเลยอย่างเงี้ยดอกรักจำได้ว่าตอนเด็กๆดอกรักจะแอบเอาน้ำมันหมูมาทาด้วยซ้ำมาเพื่อให้ผิวชุ่มชื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ณเวลานี้ ดอกรักถือว่าสยามนิวต้าก็คือซูเปอร์โฟเล็กที่ทำให้ดอกรักสวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยและก็สดใสกว่าเดิมที่เคยเป็นมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็จน วัยกลางคนตอนนี้ดอกรักก็อายุ ย่างเข้าห้าสิบสามมาเดือนมีนานี้แล้ว ดอกรักตื่นเต้นแล้วมีความสุขตรงที่ว่า เข้ามาเจอสยามนิวต้าก็มาเจอกับวิกฤตด้วยวิกฤตโควิดปีที่แล้วปีนี้ก็ยังมาเจออีกรอบสอง มัน วิกฤตเปลี่ยนเป็นโอกาสให้ วันแรกที่ดอกรักสมัคร สมัครสยามนิวต้าเป็นสมาชิกเป็น member อยู่ที่จังหวัดสกลนครโดยเจเล็ก แล้วดอกรักเดินทางมาที่เชียงรายดอกรักไม่รู้จักโค้ชลุงเลย โค้ชลุงคือใครโค้ชลุงเป็นใครจะเก่งยังไงอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่าง แล้วก็ไม่รู้ผลลัพธ์ที่ว่า แผนการตลาดจะเป็นอะไรยังไงดอกรักไม่รู้สักอย่างคือมาด้วยความที่ว่าหลักลอย แล้วทีนี้เราก็มานึกถึงด้วยว่าโอ้โควิด จะทำยังไงดีว่าฉันจะไปดำเนินการยังไงกับการทำมาหากินจะไปคุยกับใครแล้วเขาก็ล็อกดาวน์ด้วย ล็อกดาวน์ตรงเวลาเรื่องของเวลา เขา จะต้องให้เราเข้าเข้าบ้านก่อนสี่ทุ่มเนี่ยคือเป็นเป็นสิ่งที่ดอกรักตระหนกมากเลย ว่าจะทำยังไง พอดอกรักมาเจอโค้ชลุง ดอกรักก้าวขึ้นขึ้นรถของโค้ชลุงหลังจาก เดือนมีนาจำได้เดือนมีนาปีที่แล้ว คือไม่รู้เลยนะว่าวันนั้นน่ะ ดอกรักจะไปที่ไหน จะไปสปอนเซอร์ใครจะไปคุยกับใครเพราะดอกรักยังไม่รู้เรื่อง คือเลขสี่ที่อยู่บนขวดโฟแลกนั่นมันคืออะไรอ่ะดอกรักไม่รู้จริงๆเลยอ่ะก็เลยบอกว่าโค้ชลุงเอาอย่างนี้ ขณะที่พี่นั่งนั่งรถกับโค้ชลุงวันนี้โค้ชลุงให้อธิบายให้พี่ฟังหน่อยว่าโฟเล็กนี่มันคืออะไร อ่าโค้ชลุงก็อธิบายให้ว่าเลขสี่นี่มาจากค่าของ โอเล็ก score แล้วก็ อาร์ เอ ซี ที่อยู่ตรงนั้นคือ โอเล็ก score ดอกรักก็ยังพูดผิดผิดถูกถูกอยู่ตอนใหม่ๆยังว่าเป็นอะไรละสกอร์โอเล็กอ่ะ <laughs> ดอกรักตลกมากตัวเองอ่ะไม่รู้ที่ว่าจะอ่า ทำยังไงฉันจะไปหาลูกค้าอะไรยังไงอ่ะ อ่าแล้วทีนี้หลังจากนั้นมาเนาะดอกรักก็ทั้งทั้งใช้ผลิตภัณฑ์อ่าแล้วก็ทั้งไปแนะนำวันแรกที่ดอกรักไปแนะนำอ่า ที่อำเภอเชียงของ อำเภอเชียงของวันนั้นน่ะเป็นวันที่ดอกรักได้รับค่าคอมมิชชั่น ห้าพัน บาทอ่า เออห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย โอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ดีใจน้ำตาไหลเลยนะดอกรักมานึกถึงว่าอะไรมันเป็นตังอะไรมัน คือไปถามคนลุงว่าอันนี้มันเป็นค่าอะไรห้าห้าเขาส่ง F S M S มาอ่าทางสยามนิวต้าเนาะส่ง เอส เอ็ม เอส ว่าคุณได้รับโบนัสอ่า ห้าพันห้าร้อย บาทโอ้ดอกรักดีใจมากเลยวันนั้นคือไม่มีตังติดกระเป๋าแม้กระทั่งบาทเดียววันนั้นอ่ะ คือ แล้วห้าพันห้าร้อยบาทอ่ะมันต่อชีวิตดอกรักทั้งเดือนเลยนะคะวันนั้นอ่ะ เดือนของโควิด มันวิกฤตวันนั้นน่ะห้าพันห้าร้อยบาทมันเป็นโอกาสต่อชีวิตให้ดอกรักในเดือนมีนาคมนั้นทั้งเดือนค่าเช่าห้อง อ่า สองพันกว่าบาทที่เหลือดอกรักเก็บไว้กิน คือเขาไปโค้ชลุงไปช่วยดอกรักปิด ยอดยอดสินค้าให้กับลูกค้าที่อำเภอเชียงของอยู่ที่หนึ่งแพลตินัมสองหมื่นห้าห้าพันบาทดอกรักยังไม่รู้เรื่องเลยว่าคืออะไรเป็นแพลตินัมวันนั้นอ่ะโค้ชลุงอ่ะเป็นผู้ที่ช่วยดอกรักวันนั้นอ่ะดอกรักจะเล่าให้ฟังเลยไงเพราะว่า ชีวิตของดอกรักนี่มันสารพัดรูปแบบที่เจอมา เอ่อบ้านไม่มีอยู่ดอกรักอยู่บ้านเช่านะคะ รถก็ไม่มี <laughs> ไม่มีรถที่จะต้องไปอ่าสปอนเซอร์ผู้คนที่จะไปอ่าบอก สยามนิวต้าอาศัยโค้ชลุงตลอดทั้งกินทั้งค่ารถสารพัดอย่างโค้ชต้องมารับมาส่งดอกรักยิ่งกว่าเจ้านายด้วยซ้ำ <laughs> พูดพูดแล้วหัวเราะคนเดียวนะ คือคือมันมันมันเป็นวิกฤตในชีวิตจริงๆอันนี้นะที่หัวเราะให้แต่ตัวเองอ่ะแล้ววันแรกวันนั้นอ่ะมันได้ห้าพันห้าร้อยบาทดอกรักบอกว่าโอ้พระเจ้าวันเนี้ย แล้วก็เดือนเนี้ย ฉันรอดพ้นออกจากความทุกข์ <laughs> ดอกรักจะเป็นคนที่แบบเวลาไม่มีดอกรักจึงเงียบดอกรักไม่ไม่ ไม่จำเป็นจริงๆดอกรักจะไม่หยิบไม่ยืมจะไม่ ไปพึ่งพาใครทั้งนั้นจะขอพึ่งพาตัวเอง หลังจากนั้นมา ดอกรักก็ทั้งใช้ผลิตภัณฑ์ ผิวพรรณมันมันเปลี่ยนแปลงไง หน้าตาผ่องใส ผิวมันก็ออร่าขึ้น ตอนนี้ดอกรักก็คือคือไม่รู้ว่า ดอกรักไม่เคยสวยเหมือนใครมาก่อนไงไม่เคยสวยแบบนี้ไม่เคยหน้าตาแบบนี้มันเหี่ยวเหี่ยวแห้งมากแห้งจนชนิดที่ บอกได้เลยครีมเมืองไทยนี่นะ ดอกรักบอกว่ายี่ห้อไหนไม่เคยที่จะทำให้ผิวดอกรักดี น้ำมังคุดค่ะ ซูเปอร์โฟแลกนั่นแหละทั้งกินทั้งทา โอ้ถ้ามัน สามารถที่เอาไปเทในโอ่งได้นะคะดอกรักจะเทแล้วก็จะอาบให้ดูทั้งราดมันทั้งตัวนั่นแหละ อันน่ะดอกรักเลยบอกว่าซูเปอร์โฟแลกทั้งกินทั้งทาทาไม่ล้างด้วย ไม่เคยล้างทาเสร็จแล้วดอกรักก็เออเอาโลชั่นอะไรเข้าโปะโปะโปะจนกระทั่งวันนี้เมื่อกี้ดอกรักอาบน้ำมาดอกรักก็ยังต้องใช้เลยเพราะว่ามันเป็นความเคยชินเราเชื่อมั่นไงเชื่อมั่นในสินค้าของสยามนิวต้าไงเพราะเราดีตรงนี้ไงหลังจากนั้นมาเอาเถอะโควิดก็โควิดห้าพันรัฐบาลไม่สนใจแล้วค่ะดอกรักมันรายได้มันมาอย่างต่อเนื่องและก็เรื่อยๆโอ้ตกใจแล้วก็แบบอะไรห้าวันฉันก็ได้เงินห้าวันฉันก็ได้เงินแบบว่ามันคือไม่เคยอ่ะดอกรักทำธุรกิจมาหลายอย่างนะคะอ่าพวกอ่าเครือข่ายเนี่ยทุกบริษัทแต่ดอกรักไม่เคยหนีนะคะไม่ไม่จริงๆไม่ได้เคยหยุดนะไม่ได้หยุดด้วยตนเองนะว่าฉันอ่าเป็นเจ้าแม่ร้อยค่ายไม่ได้ร้อยค่ายตรงที่ว่าอ่ะทำสยามนิวต้าแล้วเดี๋ยวฉันจะไปตรงนู้นใครมาชวนอะไรฉันไปหมดไม่ดอกรักก็วิเคราะห์อยู่เช่นกันแต่ว่าเขาปิดหนีบ้างค่าคอมมิชชั่นไม่จ่ายบ้างอันนี้ตั้งแต่มีนาปีที่แล้วแล้วก็จะมามีนาที่จะถึงหกสี่เนี่ยมันจะครบปีที่ดอกรักอยู่สยามนิวต้าแล้วอ่ะไม่เคยเลยที่แม้กระทั่งสลึงจุดยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์สยามนิวต้าจ่ายให้ดอกรักทุกครั้งตีหนึ่งตีสองดอกรักตื่นขึ้นมาดอกรักจะมาเปิดดูค่าคอมมิชชั่นแล้วโอ้โหบอกเลยพระเจ้ามันหลับสบายนอนด้วยความสุขสุขทั้งสุขภาพสุขทั้งกระเป๋ากางเกงกระเป๋าตังดอกรักอะทุกวันเนี้ยดอกรักเลยแบบว่าบอกว่าตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากเลยหนึ่งปีเต็มๆนะคะที่จะถึงมีนาเนี่ยเป็นวันครบรอบวันเกิดดอกรักด้วยห้ามีนาคมแล้ววันที่ห้ามีนาคมวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ดอกรักก้าวขึ้นรถรถลุ่งเป็นวันแรกที่เดินกับสยามนิวต้าวันปีที่แล้วที่ดอกรักมานั่งคุยนี่ดอกรักยังคุยด้วยแบบว่าความไม่ไม่ไม่ได้ยิ้มด้วยความสุขนะคะแต่ปีนี้เป็นปีที่ความสุขจริงๆตอนนี้ดอกรักอ่าอยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาดอกรักได้มาอ่าบริหารช่วยทีมงานสยามนิวต้าไปที่ไหนคนตอบรับที่นั่นไปคุยที่ไหนคนที่จะปฏิเสธมันน้อยมากเลยตอนนี้ยิ่งนานวันมันทำให้ดอกรักยิ่งขยายธุรกิจของสยามนิวต้าไปได้อย่างต่อเนื่องและมันจะเพิ่มพูนขึ้นทุกๆวันดอกรักเลยบอกบอกตรงนี้นะคะท่านไหนที่อยู่ตรงนี้จะไม่จะว่าเก่าหรือใหม่ก็ช่างอะค่ะ อย่าหนีค่ะดอกรักบอกตรงๆมันนี่เกมดอกรักก็เล่นมาแล้ว บิตคอยดอกรักก็เล่นมาแล้วแล้วก็ไปทั่วสารทิศนี่แหละถึงบอกว่าก็ขอบคุณบิตคอยเช่นกันถ้าไม่มีบิตคอยดอกรักจะไม่เจอเจ๊เล็กกนกพรวรหารที่เขาพาดอกรักมาเพราะดอกรักไปเล่นพวกบิตคอยอยู่กับกลุ่มเวียดนาม ถึงเจอเจ๊เล็ก ถ้าไม่ไม่ไม่เจอเจ๊เล็กดอกรักก็คงจะไม่รู้จักสยามนิวต้าถึงวันนี้แล้วก็วินาทีนี้นะคะ ดอกรักก็ขออ่าแบบว่าตอนเนี้ย รายได้มันมามันมาแบบเป็นเลขหกหลักแล้วก็มันเพิ่มขึ้นเลย สายงานดอกรัก ก็มาอยู่อย่างต่อเนื่องไงตอนนี้ดอกรักกับโค้ชลุงก็ต้องแบ่งเวลาไปหาฉันบ้าง <laughs> แบ่งเวลาที่ที่จะไปบริหารช่วยองค์กร ตอนนี้ดอกรักก็อยู่ที่ศูนย์แบ่งปันความสุขของอาน้องรัชพรนะคะ อยู่ที่อ่า อำเภอจุนอำเภอจุน มัน ทุกทุกวินาทีทุกช่วงเวลาตอนนี้บอกได้เลยดอกรัก มีความสุขและก็สนุกกับสยามนิวต้า อ่าดอกรักก็ต้องขอบคุณ อ่า ท่าน เภสัชกรวิชาตู้จินดานะคะที่มีบริษัทดีๆให้ ให้ดอกรักแล้วก็ให้กับผู้คนอีกหลายๆคนทั่วโลกเลยตอนนี้ แล้วก็ เชื่อมั่นในบริษัทเชื่อมั่นในสินค้า มันเลยทำให้เติบโตขึ้นแบบโดยไม่รู้ตัว ต่อต่อไปดอกรักว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้อีกตอนนี้ เพราะสินค้าเป็นเป็นผลิตอ่าเป็นผลิตผล ให้ดอกรักไงผลิตภัณฑ์ ที่ดี เลยต่อยอด เป็นผลิตผลแล้วก็เป็นรายได้ถึงบอกว่าอักเสบอย่างไรให้ได้ตังค์ มันเป็นคอนเซปต์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยดอกรักต้องขอบคุณอ่าโค้ชยุทธนานะคะที่ตั้งบอกว่าอ่า information make money ตบมือให้เลยค่ะมันจริงด้วย มันเป็นวิกฤตที่ บอกได้เลยตอนนี้ดอกรักไม่กลัวอะไรทั้งนั้นตราบใดที่ดอกรักยังไม่หยุดนิ่งกับสยามนิวต้าแล้วไม่หนีจากนะคะดอกรักขอขอบอกตรงๆเลยว่า ทุกท่านที่มีต้นทุนในชีวิตอ่ะดีกว่าดอกรักอ่ะมันจะต้องทวีคูณยิ่งกว่าดอกรักขนาดดอกรักต้นทุนชีวิตแบบนี้อ่ะ วันนี้มันยังเป็น ต่อยอดต่อโอกาสต่อทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสุขภาพ ของดอกรัก ตอนนี้ดอกรักถือว่าดอกรักสวยนะคะถ้าใครมาบอกดอกรักไม่สวยนี่ดอกรักจะขอเถียงว่าไม่สวยตรงไหนให้มาติเตียนดอกรักได้เลยว่าดอกรักไม่สวยตรงไหน
<laughs> สวยมากครับสวยมาก